รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการพลังงานวันนี้กับดิฉัน สจีพร หริพงศ์ค่ะ มาพร้อมกับสาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงาน เรานำมาเสนอให้ได้รับชมกันเป็นประจำค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ ไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะค่ะคุณผู้ชมคะ ธนาคารออมสินขานรับนโยบายภาครัฐ เร่งเคลื่อนภาคอสังหา อัด สี่ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ จัดหนักเงื่อนไขพิเศษ ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนเบา ทั้งสินเชื่อรายย่อยและผู้ประกอบการค่ะ คุณวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ธนาคารออมสินพร้อมขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล ออก สี่ โครงการสินเชื่อกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ชุดใหญ่ วงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท ประกอบด้วย สินเชื่อบ้านออมสินเพื่อคนไทย สินเชื่อท็อปอัพ สินเชื่อ จี เอส บี D Home กระตุ้นเศรษฐกิจ และสินเชื่อ จี เอส บี D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทย ครอบคลุมการช่วยเหลือประชาชนให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง และกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้ผู้ประกอบการมีสภาพคล่อง มีเงินทุนหมุนเวียนในโครงการ และสามารถพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ได้ในอนาคต โดยสามารถยื่นคำขอกู้กับธนาคารออมสินได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ คุณผู้ชมคะ ธนาคารออมสินไม่จำกัดวงเงินกู้ และระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน สี่ ปีค่ะ พร้อมฟรีค่าธรรมเนียม Front End Fee และ Prepayment Fee โดยผู้ประกอบการนะคะที่สนใจสามารถยื่นคำขอกู้กับธนาคารออมสินได้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ และจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ชมที่สนใจโครงการช่วยเหลือจากธนาคารออมสินนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท OR ดอท ที เอช หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ คุณผู้ชมคะ โครงการสินเชื่อประกอบด้วย สินเชื่อบ้านออมสินเพื่อคนไทย วงเงินโครงการ หนึ่งหมื่น ล้านบาท สำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ห้องชุด หรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน เจ็ด ล้านบาทต่อราย อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกอยู่ที่ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สอง อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สี่ เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน สี่สิบ ปีค่ะคุณผู้ชม พร้อมกับเงื่อนไข เงินงวดผ่อนชำระต่ำพิเศษนานสูงสุด สาม ปีค่ะ โดยปีแรกนะคะ ผ่อนชำระเงินงวดล้านละ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ปีที่สอง ล้านละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และปีที่สาม ล้านละ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ที่ต้องการกู้เพิ่มเติม เพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งบ้าน หรือสิ่งจำเป็นอันในการเข้าอยู่อาศัย สามารถขอกู้สินเชื่อ top up อัตราดอกเบี้ย สาม ปีแรกคงที่ ที่ สามจุดสี่เก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และสามารถชำระเงินงวดแบบผ่อนต่ำ สาม ปี ล้านละ สี่พัน บาทต่อเดือน โดยทั้งสองโครงการนะคะ สามารถยื่นคำขอกู้กับธนาคารออมสินได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าจะครบวงเงิน และจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องการมีเงินลงทุนเพื่อเสริมสภาพคล่องนะคะ ธนาคารได้ออกสินเชื่อกลุ่ม จี เอส บี D Home จำนวน สอง โครงการ วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท ได้แก่ สินเชื่อ จี เอส บี D Home กระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับให้ผู้ประกอบการนำไปเป็นเงินทุน เช่น เป็นค่าที่ดิน ค่าก่อสร้าง ค่าพัฒนาสาธารณูปโภค หรือเป็นเงินหมุนเวียนในกิจการค่ะ แต่จะต้องไม่เป็นการให้กู้เพื่อเก็งกำไรที่ดินนะคะ อัตราดอกเบี้ย สอง ปีแรกคงที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และสินเชื่อ จี เอส บี D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทย สำหรับการส่งเสริมกิจการ โครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย ราคาขายไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อหลัง อัตราดอกเบี้ย สอง ปีแรกคงที่ สาม มจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ คุณผู้ชมคะ ออมสินไม่จำกัดวงเงินกู้ และระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน สี่ ปี พร้อมฟรีค่าธรรมเนียม Front End ฟรี และ Prepayment ฟรี โดยผู้ประกอบการที่สนใจ สามารถยื่นคำขอกู้กับธนาคารออมสินได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมคะ เท่านี้ยังไม่พอค่ะ ออมสินมีอีกโครงการค่ะ โดยออมสินเปิดให้กู้โครงการ สินเชื่อออมสิน รีไฟแนนซ์ เพื่อสังคม ที่ตั้งเป้าแก้หนี้ครัวเรือนตามนโยบายรัฐ ลดดอกเบี้ย สี่ กลุ่มสินเชื่อ ช่วยลูกหนี้บัตรเครดิต ลูกหนี้ P-Loan ลูกหนี้ Nano Finance ลูกหนี้สินเชื่อบ้านค่ะ ตามที่รัฐบาลมีนโยบายเร่งรัดการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน และได้สั่งการให้ธนาคารออมสินหาแนวทางในการช่วยเหลือประชาชน ลดภาระการผ่อนชำระหนี้ที่มีอยู่เดิม โดยเฉพาะผู้มีหนี้ที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ตลอดจนผู้ประสบปัญหาสภาพคล่อง อันเป็นผลกระทบจากปัจจัยแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจค่ะ ธนาคารออมสินพิจารณาออกมาตรการ Refinance ภายใต้โครงการสินเชื่อออมสิน Refinance เพื่อสังคม รับ Refinance หนี้เดิมไม่ใช่การปล่อยสินเชื่อใหม่ เพื่อช่วยลดภาระแก่ลูกหนี้ สี่ กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง ลูกหนี้บัตรเครดิต สอง ลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หรือ Personal Loan P-Loan สาม ลูกหนี้สินเชื่อ Nano Finance สี่ ลูกหนี้สินเชื่อบ้าน ซึ่งการเปิดให้ Refinance สินเชื่อด้วยหลักเกณฑ์ดอกเบี้ยต่ำ พร้อมเงื่อนไขพิเศษครั้งนี้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนลดภาระการชำระหนี้ ผ่อนสบายมากขึ้น หรือผู้ที่ Refinance แล้วแต่ประสงค์ผ่อนชำระงวดเท่าเดิม ก็จะตัดเงินต้นมากขึ้น เพราะดอกเบี้ยลดลงค่ะ ทำให้ปิดหนี้ได้เร็วขึ้น โดยมีรายละเอียดหลักเกณฑ์ทั้ง สี่ มาตรการดังนี้ หนึ่ง Regas รับ Refinance สำหรับลูกหนี้บัตรเครดิตที่ต้องการกู้เงินเพื่อไปชำระหนี้บัตรเครดิตของสถาบันการเงิน หรือ Non-Bank อื่น โดยการ Refinance รวมหนี้บัตรเครดิตมาผ่อนชำระกับธนาคารออมสินในรูปแบบเงินกู้ระยะยาว หรือ Long Term Loan ช่วยลดภาระดอกเบี้ยจากเดิม สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลดเหลือ แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ซึ่งถือเป็นอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ วงเงินกู้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้รวมค่ะ สูงสุดไม่เกินรายละ ห้าแสน บาท และไม่ต้องมีหลักประกัน ซึ่งการ Refinance จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ลูกหนี้ ยกตัวอย่างกรณีเป็นหนี้บัตรเครดิต หนึ่งแสน บาท ปัจจุบันต้องจ่ายดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และผ่อนชำระขั้นต่ำ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับ แปดพัน บาทต่อเดือน เมื่อ รีไฟแนนซ์ มาเป็นเงินกู้ระยะยาว ธนาคารให้ผ่อนชำระได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ด ปี ที่อัตราดอกเบี้ย แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ทำให้ลดเงินงวดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ สอง Repi Loan รับ รีไฟแนนซ์ สำหรับลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล Personal Loan P Loan ที่ต้องการกู้เงินเพื่อไปชำระหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล P Loan ของสถาบันการเงินหรือ Non-Bank อื่น ซึ่งเมื่อ Refinance รวมหนี้มาผ่อนชำระกับธนาคาร จะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจากเดิมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ วงเงินให้กู้ตามภาระหนี้คงเหลือของสัญญากู้เดิม สูงสุดไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาท และไม่ต้องมีหลักประกันค่ะ ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน ห้า ปี สาม รีนาโน รับ รีไฟแนนซ์ สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย ที่ต้องการปลดหนี้สินเชื่อ Nano Finance ที่กู้ไปลงทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งเมื่อ รีไฟแนนซ์ รวมหนี้มาผ่อนชำระกับธนาคาร จะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจากเดิม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลดเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินให้กู้ตามภาระหนี้คงเหลือของสัญญากู้เดิม สูงสุดไม่เกินรายละ สองแสน บาทค่ะ ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน แปด ปี โดยธนาคารออมสินร่วมกับบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ในการค้ำประกันเงินกู้ค่ะ สี่ Rehome รับ รีไฟแนนซ์ สำหรับลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัย ที่ต้องการกู้เงินเพื่อไปไถ่ถอนจำนองที่อยู่อาศัยจากสถาบันการเงินอื่น วงเงินกู้ หนึ่งถึงห้า ล้านบาท ซึ่งเมื่อ รีไฟแนนซ์ มาผ่อนชำระกับธนาคาร จะช่วยลดภาระดอกเบี้ยตามสัญญาเดิมที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ลดเหลือ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่หนึ่งนะคะ และปีที่สอง เท่ากับ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม เท่ากับ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกอยู่ที่ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ พร้อมเงื่อนไขผ่อนต่ำ ปีที่หนึ่ง ผ่อนชำระเงินงวดล้านละ สามพัน บาทต่อเดือน ปีที่สอง ล้านละ สี่พัน บาทต่อเดือน และปีที่สาม ล้านละ ห้าพัน บาทต่อเดือน ทั้งนี้ธนาคารได้สนับสนุนนโยบายรัฐในการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนของประชาชน ให้สามารถมีเงินเหลือใช้สอย ดำรงชีพ โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งเงินกู้นอกระบบ รวมถึงส่งเสริมการปลูกฝังทัศนคติ การกู้เงินเท่าที่จำเป็น และผ่อนไหวตามมาตรการสินเชื่อ รีไฟแนนซ์ ค่ะ คุณผู้ชมคะ โครงการสินเชื่อออมสิน รีไฟแนนซ์ เพื่อสังคม ก็เพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน เปิดให้ยื่นขอกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นนะคะ สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ คุณผู้ชมคะ ไปต่อกันที่บางจาก เปิด soft opening เฟสที่ หนึ่ง กับ The Chlorophyll at หัวหิน Lifestyle Mall แห่งแรก ให้บริการหัวชาร์จ อี วี Fast Charge มากถึง แปด ช่องจอด พร้อมด้วยร้านอาหารระดับมิชลินไกด์ ร้านกาแฟอินทนิน และร้านค้าต่างๆ อีกมากมายค่ะ คุณเสรีอนุพันธนันท์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจการตลาด พร้อมด้วยคุณปริญญา กิตติการุณจิต ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานธุรกิจค้าปลีก คุณวัฒนา พรพัฒกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานค้าปลีกน้ำมัน และผู้บริหารบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ร่วมแสดงความยินดีกับพันธมิตร ร้านค้าต่างๆ ที่เปิดให้บริการในเฟสหนึ่ง Soft Opening ณ The Chlorophyll at หัวหิน เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ The Chlorophyll at หัวหิน เป็นไลฟ์สไตล์มอลล์แห่งแรกของบางจาก ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหัวหิน ภายใต้แนวคิด Connecting with Nature เพื่อให้ทุกคนได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติ ด้วยบรรยากาศของพื้นที่สีเขียว เสมือนพื้นป่ากลางเมือง ผสานความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเก่าหัวหินเข้าด้วยกัน กับอาคารตกแต่งในแนว Tropical และบ้านพักตากอากาศค่ะ ไปต่อกันด้วยข่าวความน่ายินดีของ EGCO Group ประกาศแต่งตั้ง ดอกเตอร์จิราพร สิริคำ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ รายการพลังงานวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ EGCO Group ประกาศแต่งตั้ง ดอกเตอร์จิราพร สิริคำ ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ กรรมการและกรรมการในคณะกรรมการชุดย่อย ได้แก่ กรรมการลงทุน กรรมการกำกับความเสี่ยง และกรรมการกำกับดูแลกิจการและความยั่งยืน แทนคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ ที่ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.
โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ดร.จิราพร สิริคำ มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในธุรกิจไฟฟ้าและนวัตกรรมพลังงาน ตลอดจนการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจมาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรักษาการผู้ว่าการกฟผ.และได้ดำรงตำแหน่งกรรมการ เอ็กโก กรุ๊ป ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ทำให้มีความพร้อมในการดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ ตลอดจนมีความเข้าใจในทิศทางการดำเนินธุรกิจของ เอ็กโก กรุ๊ป และเป็นผู้มีส่วนร่วมในโครงการเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยผลักดันการเติบโตของ เอ็กโก กรุ๊ป อย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ OR จัดการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยั่งยืนตามแนวทาง Carbon Neutral Event ค่ะ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานกรรมการบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR พร้อมด้วยคณะกรรมการบริษัท และคุณดิษทัศน์ปัญญารชุน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร OR จัดการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานผลการดำเนินงานของบริษัทในรอบปีที่ผ่านมา เพื่อให้ผู้ถือหุ้นรับทราบผลการดำเนินงานของบริษัทในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจ่ายเงินปันผล และการอนุมัติเรื่องต่างๆตามกฎหมาย ในรูปแบบการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ คุณผู้ชมคะ OR มุ่งมั่นรับผิดชอบต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการจัดการประชุม ผ่านการขอรับรองกิจกรรมชดเชยคาร์บอนตามแนวทาง Carbon Neutral Event ขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกด้วยค่ะ ไปต่อกันด้วยข่าวเพื่อสุขภาพจาก OR ค่ะ คุณผู้ชมคะ OR ได้จัดตั้งบริษัท OR Health and Wellness เดินหน้ารุกตลาดสุขภาพและความงาม พร้อมลุยเปิดสาขาแรกเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR จัดตั้งบริษัท OR Health and Wellness จำกัด หรือ โอ อาร์ เอช ดับเบิลยู พร้อมก้าวสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจค้าปลีกด้านสุขภาพและความงามอย่างเต็มตัว เพื่อตอบรับกระแสการดูแลสุขภาพและความงามของผู้บริโภค โดยมีแผนจะเปิดสาขาแรกกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณดิษทัศน์ปัญญารชุน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR เปิดเผยว่า OR มีมติอนุมัติให้บริษัท Modulus Venture จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ OR ถือหุ้นร้อยละร้อย จัดตั้งบริษัท OR Health and Wellness จำกัด เพื่อดำเนินธุรกิจและการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ Health and Wellness โดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มธุรกิจด้านสุขภาพและความงาม ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักของ ORHW ด้านคุณณัฐพล ชูจิตารม กรรมการผู้จัดการบริษัท OR Health and Wellness จำกัด หรือ ORHW กล่าวว่า ORHW มีเป้าหมายที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในตลาดสุขภาพและความงามของประเทศไทย โดยมีแผนการเปิดตัวร้านค้าปลีกใหม่ ที่มุ่งเน้นการนำเสนอสินค้า ด้านสุขภาพและความงามที่แตกต่าง หลากหลายในราคาที่เข้าถึงได้ ด้วยการคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพ จากคู่ค้าทางธุรกิจชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่นและเกาหลีค่ะ ด้วยจุดแข็งด้านกลยุทธ์ โลเคชั่นของร้านค้า พร้อมกับความสะดวกสบายในการเข้าถึงเครือข่ายของ พี ที ที Station ที่ครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ ที่จะเป็นจุดหมายปลายทางให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าและบริการได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกับระบบสมาชิก Blue Plus เพื่อนำเสนอประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของแต่ละบุคคล อีกทั้งลูกค้ายังสามารถสะสมคะแนนเพื่อแลกรับสิทธิพิเศษที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความงามได้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณดิษทัศน์ได้กล่าวว่า OR พร้อมเปิดตัวร้านค้าปลีกด้านสุขภาพและความงาม ภายใต้ ORHW สาขาแรกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ โดยมุ่งมั่นนำเสนอสินค้าและบริการที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมทั้งพัฒนารูปแบบร้านค้า และขยายสาขาเพื่อเข้าถึงลูกค้าได้อย่างครอบคลุมในทุกมิติ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้าค่ะ สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ ไปต่อกันด้วยกิจกรรมความเคลื่อนไหวจาก OR ด้านศิลปวัฒนธรรมค่ะ OR สนับสนุนสถาบันคึกฤทธิ์ แปดสิบ สืบสานมรดกศิลปวัฒนธรรมไทย ไปรับชมกันค่ะ หม่อมราชวงศ์ปรีดิยธรเทวกุล ประธานกรรมการมูลนิธิคึกฤทธิ์ แปดสิบ รับมอบเงินจำนวน สาม ล้านบาท คุณโกสัน ลิมอักษร รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านศักยภาพองค์กร บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR ณ สถาบันคึกฤทธิ์ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย รวมทั้งการจัดกิจกรรมของศูนย์ศิลปะการแสดงสถาบันคึกฤทธิ์ แปดสิบ คุณโกสันเปิดเผยว่า OR เล็งเห็นถึงความสำคัญของการรักษามรดกทางวัฒนธรรม ด้านนาฏศิลป์ไทยและดนตรีไทย ให้อยู่คู่กับสังคมไทย โดยเฉพาะโขน ซึ่งเป็นมรดกสำคัญของชาติที่ควรรักษาไว้ไม่ให้สูญหาย โดย OR สนับสนุนงบประมาณปีละ สาม ล้านบาท เป็นระยะเวลา ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวม สิบห้า ล้านบาทค่ะ และนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่ทางรายการของเรานำมาฝากกันเป็นประจำค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้นะคะ ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube พลังงานวันนี้ที่ขึ้นตรงด้านหน้าจอนี้ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ